มันออกมาหน้าไหม
ออกมา
เออ เออ อย่างนั้นเนี่ย เออ
ล่างค่ะล่าง
เออ
ไฟไฟหลุดไฟหลุด
เทพครับเทพครับสุดยอดครับ
โอ้ยเย้ยไม่จิก
กลางเข้าเยอะเลยค่ะ กลางถล่มยับเลย
เฮ้ยเข้ากลางเลยสบายเลยนะของเรา
ใจเย็นครับ เคลียร์เคลียร์ออกเคลียร์ออก ผมไม่ขโมยทุบไปจะได้ แนวรับเราทำได้ดีครับ
กลางเข้าหนึ่งค่ะกลางเข้าหนึ่งซารุโทบิระวังนะคะกำลังจะเข้า
ยังครับยังยัง อยู่ปากทางอยู่
เข้ามาแล้วนะคะ
กลางเต็มเลยนะ
ล่างหลุดหนึ่งค่ะล่างหลุดหนึ่งหลุดสอง
เรียบร้อย
ล่างหลุดสองนะคะล่าง
จบ
แบ่งคนมาหน่อยค่ะ
ไม่ไม่กลัวครับ ไม่กลัวครับยังอยู่ครับยังอยู่ครับ ไปครับแนวรับเราเหนียวครับแนวรับเราแน่นครับ
บ่อบ่อ
แนวรับ
กลางหนึ่งค่ะกลางหนึ่งกลางหลุดหนึ่ง
โอ้ย
โอ้ยกดเดินกดไม่เดินโอ้โหเต็มเต็ม
กลางเข้ามาอีกนะคะ
เฮ้ยกลางเยอะแล้วครับ
ผมเข้าหนึ่ง
ยันไว้
กลางค่ะกลางเคลียร์กลางหน่อยเคลียร์เสาหน่อย
เคลียร์อยู่ครับ
ไปคิว
โอ้โหเมจิมาแล้วครับ เฮ้ย รีบเกิดหน่อยเร็ว
ระวังเดอะคอปด้วยคิว
โอ้ยเราดูดิ
โอ้โหแม่งกระเด็นถึงอ่ะ
ล่างล่าง
พอเหอะ
ไปกลางเข้ากลางไปเลย
กลางเข้าหนึ่งค่ะกลาง
ระวังไฟ ฐานหน่อยฮะฐานหน่อยฮะ
เคลียร์เสาหน่อยเคลียร์เสาหน่อยไม่มีใครอยู่เสาเลยเหรอ
ไฟ โอ้ไฟ เฮ้ยอย่าให้มันเข้าไปอีก
ดันดันดันออกดันออก
ดันออกโอ้โห จีจ๊าด
ไม่มีใครมาดูเสาเลยอ่ะปล่อยมันตัดเสากันอยู่เลยอ่ะ